ไม่เจมส์
อะไรวะ
ทำไร
ทำอะไรอ่ะ ก็ อ๋อ อืมแป๊บนึง
อะไรเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ไม่ก็
ไม่เอาพี่เนทเจมจะทำ Q&A จะเจมจะอ่านจากจอเลยอะ
เอานี่ไงรู้แล้วว่าอ่านอยู่นี่ไง
เราจะ Q&A สภาพนี้หรอพี
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไปอาบน้ำให้เสร็จก่อนไปไปไปอาบน้ำให้เสร็จก่อน
ทำไม
เขินเหรอฮะ
ไม่ได้เขินแต่ไปแต่งตัวก่อน ไปแต่งตัวเสร็จก่อนเร็วๆคนอื่นเขาเห็นหมดแล้วเนี่ยฮะ มีเหรอกล้ามอ่ะมีเหรอฮะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับคุณสรพเขาตั้งใจจะแกล้งเจมส์เห็นปะทุกคนก็รู้ออกเห็นไหมคือรู้อยู่แล้วว่าโทรไปนี่แบบทำเป็นโชว์กงโชว์กล้ามงั้นเดี๋ยวเรารอคุณสรพหรือว่าคุณเน็ตเขาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเจมส์ขอตัดไปตอน Q&A เลยแล้วกันนะครับ